สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ หก พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สาม สอง กับ ห้า ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 ห้า สาม หก สาม แปด ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า สาม ห้า ศูนย์ สาม ห้า แปด แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ สาม จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ถ้าจะจับคู่ ศูนย์ สอง ก็ สี่ ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง เนาะ ถ้า สาม กับ ห้า ก็ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า เก้า สาม ห้า เนาะ ต่อไปสามัคคี วี ห้า กับ แปด เจ็ด กับ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ห้า แปด สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด เนาะ อย่าลืม เจ็ด แปด หนึ่ง เด้อ หนึ่ง แปด เจ็ด นี่ ชอบออกบ่อยอยู่เด้อ เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง นะ เมื่อคืนสามัคคี ก็มาเข้าทั้งอันของอันเลยเนาะ สามัคคีธรรมดากับสามัคคีวีเนาะ เลขมันมาตัวเดียวกัน ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ